ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโคโรชิ Channel หรือว่าวันนี้ผมก็จะมารีวิว แอดออน รถม้า ก็คล้ายรถลาก รถลากอะไรคนอะไรนี่แหละ เราจะสามารถนั่งไปได้กันหลายคน แต่ก่อนที่จะไปรับชมแอดออนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ และตอนนี้ช่องของผมมีคนกด Subscribe ครบ หนึ่งร้อย คน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามผลงานของผมตลอดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมแอดออนรถม้ากันได้เลยครับ และของที่เพิ่มเข้ามาในแอดออนนี้ก็จะมีรถ ประมาณ สามสี่ คัน นี่ก็จะอยู่ในหน้าตาแบบนี้ หน้าต่างแบบนี้ นี่คันแรก คันสอง คันสาม แล้วก็คันสี่ ซึ่งแอดออนนี้เราสามารถเอาไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดได้แบบจะเดินทางไปไหนไกลๆ แล้วก็แบบจะเดินทางไปไหนไกลๆแบบหลายคน ก็จะใช้รถม้าเลย เพราะมันนั่งได้หลายคนมาก เดี๋ยวจะให้ดูวิธีครับ นี่วิธีคราฟก็จะมีบอก เราต้องมากด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่สูตรคราฟก็จะมีบอก จะมีบอกหมดทุกอย่าง ว่าต้องใช้อะไรบ้าง เนี่ยครับก็เอาไปหาเล่นกันในโหมดเอาชีวิตรอดได้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมารีวิวกันว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงสำหรับรถม้านี้ มาเริ่มจากรถแรก นี่จะหน้าจะหน้าตาเป็นแบบนี้ จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้จะนั่งได้กี่คน แต่ก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวให้ดูว่ามันสามารถขับได้ครับ นี่แล้วก็สามารถนั่งแล้วก็ขับได้ นี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะบรรทุกคนได้กี่คน เดี๋ยวลองให้ดู เอ็น พี ซี ก่อน นี่หนึ่งเฮ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก คันนี้จะได้หกคน และที่สำคัญมันเหมือนจะมีกล่องด้วย อ๋อ กล่องเก็บของในรถ นี่ประมาณนี้ รถคันนี้จะสามารถได้นั่งได้หกคน นี่ ถ้าเป็นผู้เล่นก็จะขึ้นได้แบบนี้แหละ งั้นเดี๋ยวต่อไปคันที่สอง นี่อันนี้ก็จะประมาณนี้ หนึ่ง เฮ้ย เผลอก็ตี สอง สาม คันนี้นั่งได้สามคน นี่จะเป็น รถม้าตัวเดียว แต่พื้นที่ก็แคบๆแบบนี้ด้วยแหละ ก็น่าจะนั่งได้แค่สองสามคนอยู่เลยอยู่แล้วแหละ งั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อไป นี่ อันนี้รถม้าใหญ่ ดูกันว่าจะนั่งได้กี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนไหมนะ หรือว่าหกคนเหรอ นี่ก็จะนั่งได้ประมาณหกเจ็ดคน นี่เต็มคันรถเลย แล้วก็สามารถนั่งขี่ได้ ก็แค่ นั่ง ตรงเนี้ย ไอ้ตรงสีแดงก็จะเป็นคนขับ จะเป็นที่นั่งของคนขับ ต่อไปรถคันต่อไป นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ไอ้รถนี้มันเหมือนรถใส่นักโทษเลยวะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะนั่งได้กี่คน หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ เออจะนั่งได้ประมาณ สี่ หกคนจะนั่งได้หกคนรถคันนี้ อืม ดูดีเท่นะ พวกรถคันเนี้ย เอาเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดได้ จะไปไหน จะไปที่ไหนไกลๆก็ขับรถนี้เลย เดินทางไปด้วยกันเลย ไม่ต้องใช้เรือให้ เอ้ย อะไรวะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินให้ลำบาก นี่ครับ เดี๋ยวเราลองขี่ดู เดี๋ยวแป๊บ ต้องฆ่า เอ็น พี ซี ตัวที่มันนั่งอยู่ก่อน เฮ้ย ลงไป นี่เราก็จะพาพวก เอ็น พี ซี ไป นี่ สบายเลย ยังไงกันบ้างครับสำหรับ แอดออน รถม้า ถ้าชอบ แอดออน นี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็ ใครอยากให้รีวิวแอดออนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลย แล้วก็ลิงก์ ลิงก์แอดออนจะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมเลย และ เออะไรวะ ลิงก์คลิปสอนโลเอยสอนลงแอดออน ก็จะลงไว้ที่ใต้คำอธิบาย เช่นเดียวกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ